ทำไม เอ็ม สิบหก ถึงออกแบบให้มีด้ามจับแบบนี้ และด้ามจับแบบนี้ของ เอ็ม สิบหก คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยถ้าเราสังเกต เอ็ม สิบหก เวอร์ชันแรกเริ่มหรือ เอ็ม สิบหก ยุคเวียดนามจะมีด้ามจับแบบนี้นะครับอยู่ด้านบน อย่างแรกมันมีประโยชน์ก็คือใช้ในการจับถือปืน เอ็ม สิบหก ได้นั่นเองนะครับ แต่ข้อดีอีกอย่างก็คือมันสามารถเอาไว้ติดตั้งกล้องเล็งแบบนี้ได้ เนื่องจากในยุคนั้นเนี่ยปืนยังไม่มีรางที่เรียกว่า Picatinny Rail นั่นเอง และเพื่อแก้ปัญหานะครับลดเวลาที่ทหารจะทำการเล็งศูนย์เล็งแบบ Iron Sight เนี่ยนะครับเขาเลยออกแบบด้ามจับแบบนี้เนี่ยให้มีลักษณะในระดับเดียวกับสายตาของทหารก็คือ เมื่อทหารเอาสายตาเข้าสู่ด้ามจับเนี่ยมันจะเล็งไปที่ Iron Sight ได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง โดยฟังก์ชันแบบนี้เป็นฟังก์ชันที่เป็นจุดเด่นของ เอ็ม สิบหก นะครับ จะเห็นได้เลยว่าเมื่อทหารเอาสายตาเข้าสู่ด้ามจับเนี่ยมันจะเล็งที่ Iron Sight พอดีเลย โดยถ้าเราสังเกตนะครับปืนเวอร์ชันหลังๆเนี่ยจะไม่มีด้ามจับแบบนั้นแล้ว เพราะเขามีรางนะครับที่เรียกว่า Picatinny Rail เอาไว้ติดตั้งกล้องเล็งแล้วนั่นเองนะครับ